เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันน่ะมีวิธีอยู่แล้ว เออ ก็ได้ ยังแอบกลัวๆอยู่นิดหน่อยนะ คราวนี้ฉันไม่อยากจะเป็นตัวถ่วงแล้วนะ มีอะไรที่ฉันช่วยนายได้บ้าง เออ ก็มีอยู่นะ ฉันอยากให้เธอนั้นทบทวนบทเรียนเหมือนกันนิดหน่อย ที่ฉันเคยอธิบายไปเกี่ยวกับหลิงชีห้าธาตุยังไงล่ะ พวกมันทั้งส่งเสริมและข่มกันได้ยังจำได้หรือเปล่าล่ะ เอ๋นั่นมันพื้นฐานที่สุดเลยไม่ใช่หรือไง คิดว่าฉันเป็นเด็กประถมหรือไงกันเนี่ย พื้นฐานน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยละ มันสามารถพลิกแพลงได้หลากหลาย อาคมพิฆาตหลิงซานเหยียนเนี่ยนะก็ถูกสร้างขึ้นโดยคุณสมบัติหลิงซีห้าธาตุเหมือนกันนะ ฝ่ายนั้นน่ะเริ่มด้วยการวางเนตรอาคมห้าธาตุไว้นอกบ้าน แล้วค่อยนำพลังงานชั่วร้ายที่ขึ้นรูปไว้มาใส่ในอาคมแล้วปล่อยให้มันเติบโต เมื่อพลังงานชั่วร้ายกินหลิงซีจนหมด แต่เมื่อถึงตอนนั้นนะจอมยุทธระดับขั้นห้านะก็สู้ไม่ไหวหรอก มันถึงได้มีชื่อว่าอาคมทำลายล้างยังไงล่ะ งั้นก็หมายความว่าก่อนที่พลังงานชั่วร้ายนั่นจะกินหลิงซีจนหมด ต้องทำลายเนตรอาคมให้หมดงั้นเหรอ ใช่ ได้เวลาใช้งานดวงตาวิญญาณชั้นสูงของเธอแล้วละ เห็นกลุ่มก้อนพวกนั้นหรือเปล่าล่ะ หนึ่งในนั้นน่ะจะกลายพันธุ์หรือพัฒนาขึ้นเป็นเนตรอาคมที่มีธาตุสักธาตุยังไงล่ะ และมันเองก็จะเปลี่ยนตามสีด้วยนะ ถ้าเห็นมันว่ามันเปลี่ยนสีก็บอกฉันได้เลยนะ รุ่นพี่ถึงนายไม่มีดวงตาวิญญาณชั้นสูง ก็น่าจะแยกแยะคุณสมบัติของเนตรอาคมได้อยู่แล้วนี่นะ ฉันกลัวมองผิดไปนะ ฉันต้องจดจ่อกับการใช้ธาตุคม ไม่มีเวลาที่จะช่วยเธอดูหรอกนะ เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยสิ ได้ ฉันจะลอง ตรงนั้นเนตรอาคมธาตุไฟ นี่คือลักษณะดั้งเดิมของมวลพลังงานชั่วร้ายงั้นเหรอ เออ ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกนะ ตีแตกได้ง่ายๆเลยละ นี่ไง พวกพับ เฮ้ง่ายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ฉันเคยเห็นที่บ้านแต่ไม่รู้ชื่อของพวกมัน ตอนนั้นมีของวิเศษแตก มันปลดปล่อยของบางอย่างออกมาเป็นของที่ไม่สะอาด สกุลเหอนั้นรวบรวมจอมยุทธจู้จี้มา50คนถึงจะยื้อกำลังและผนึกมันไว้ได้ แต่ที่เราเจอมันไม่เหมือนกับที่พ่อบอกเลยนี่นะ วรยุทธ์ของรุ่นพี่จางคือพรสวรรค์อย่างนั้นเหรอ รุ่นพี่จางฉันขอตีหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ มันเหมือนตัวตุ่นเลย น่าสนุกดี เฮ้อ ฉันคิดว่ามันน่าจะง่ายนะ แต่ถ้าต้องเจอกับพลังงานชั่วร้ายที่ซึมซับหลิงซีที่เต็มเปี่ยมแล้ว มันจะค่อนข้างสู้ยากนะ ว่าแล้วเชียวไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้เหมือนเขาสินะ เอ๊ะ ตรงนั้นฉันลืมสังเกตไปนะ มันมีธาตุน้ำอยู่ด้วยนะ อาชึบ โล่ดินป้องกัน ตูม เฮ้ ทำได้ดีมากเลย ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มีทั้งหมด 49 อัน ตีแตกให้หมดจนจบเลยก็แล้วกันนะ ก่อนหน้านี้เราชอบทำอะไรตัวคนเดียวมาโดยตลอด แต่ว่า พอมีลูกศิษย์ขึ้นคอยช่วยก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ๋ ทำไมคุณพ่อถึงโทรมาตอนนี้นะ รุ่นพี่จางฉันขอรับโทรศัพท์ก่อนหรือเปล่าล่ะ พ่อโทรมานะ ก็ได้นะ เดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือเอง พวกนายเตรียมตัวมากับฉันขึ้นไปข้างบนไปเอาเตาเซียนมา ครับผม คิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมีอะไรพัวพันอยู่รอบตัวของเราแต่ก็มองไม่เห็นอึดอัดชะมัดเลย เจียวเจียวพ่อมาถึงก่อนเวลานะ ลองมาเปิดประตูหลังให้พ่อหน่อยสิ หา พ่ออย่าเข้ามานะ ตอนนี้มีเรื่องเกิดขึ้น แย่แย่แล้ว แย่กลายเป็นซอมบี้ เอ๋รุ่นพี่จาง มันเกิดอะไรขึ้นนะ พลังงานชั่วร้ายเข้าสิงสู่จิตวิญญาณของมนุษย์ มันจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมมากกว่า100เท่า สถานการณ์นี้ต้องรีบฆ่าทันที แต่ว่าพ่อของฉันอยู่ในนั้นนะ ฉันฆ่าพลังชั่วร้ายไม่ใช่พ่อของเธอนะ จะกังวลอะไรกันเนี่ย แต่ว่าพวกเขาใช้ร่างเดียวกันนี่นะ เฮ้อ ช่วยไม่ได้นะเนี่ย เธอคงเข้าใจอะไรผิดไปบางอย่าง แต่ก็ดีนะ น้ำย่อต้องเอาน้ำบง พฤติกรรมอันตรายห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด กระโดดมาชก พลังงานชั่วร้ายไม่มีนึกคิดเข้าสิงสู่ร่างกายมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ ผู้ร่ายมนต์น่าจะอยู่ใกล้ๆนี้ รับมือด้วยวิธีทั่วไปมันน่าจะโดนเข้าร่างอื่นได้อีกแน่นอน สู้เล่นละครตบตาสักฉากก็แล้วกันรุ่นพี่ ฉันไม่ฆ่าก็ได้นะล่อพ่อเธอกับบริการของเธอไปทางอื่นให้มันแยกออกจากกันได้หรือเปล่า เอ๋แล้วมันทำยังไงนะ ใช้วิชาที่ฉันสอนสร้างกลุ่มก้อนหลิงซี8ทิศวิญญาณชั่วร้ายจะติดตามหลิงซีไป เอ๋แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นฉันเองก็น่าจะนั่งตรงนี้สักพักสักหน่อยนะหาคิดวิธีสักหน่อยเธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ให้ฉันฆ่านะ เฮ้มีแบบนี้ด้วยงั้นเหรอ คิดว่าลงสนามครั้งแรกก็แล้วกันนะทำตามที่ฉันบอกเถอะ เข้าใจแล้ว ถึงจะไม่รู้ว่ารุ่นพี่คิดแผนอะไรอยู่แต่ต้องเชื่อเขาก่อน เฮ้ยชึบ แหม เอ๊ลุงเฝิงนี่หนูเอง ไปแล้ว อย่าให้จิตใจส่งผลกระทบสิเมื่อกี้แอบว้าวุ่นไปหน่อยนะ รุ่นพี่จางนี่นาย เอ๊คิดว่าอยู่ในคลาสเรียนจริงๆงั้นเหรอเอ้ยนี่นะตอนนี้ฉันกำลังจะตายแล้วนะ พ่ออย่าเข้ามาใกล้หนูหนูกลัวอ่ะชึบ หยุด เฮ้อ คนคนนี้คือจางอี้เฝิงสินะ ผู้ที่เป็นเซียนตี้แห่งแผ่นดินหลิงเย่งั้นเหรอ สภาพแวดล้อมของแผ่นดินหลิงเย่กับที่นี่แตกต่างแถมเขายังอยู่ในร่างกายของคนธรรมดากำลังนั้นลดถอยไปมาก ทำได้แค่หลอกให้ผู้หญิงคนนี้ตัวเล็กๆทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์งั้นเหรอ แต่พลังงานชั่วร้ายยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ก็น่าจะยิ่งรับมือยากคราวนี้ฉันทำภารกิจเสร็จแน่นอน รุ่นพี่จางคิดออกหรือยังเกือบแล้วเกือบแล้ว นี่มันใช่เวลาที่รุ่นพี่มาแอบหลับหรือไงกันถ้ายังไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วก็ คุณพ่อก็จะ อ๋อฉันจะบอกอะไรให้นะไอเดียดีๆนะมักจะมาในตอนที่ง่วงเสมอไม่เคยได้ยินหรือไงกัน
My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already?
ฮะ บาดจริงเราประมาทมันเกินไปนี่
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit.
มันวิชาดึกดำบรรพ์ นั่นมันเตรียม
If I hear you talking shit, don't get caught in it.
การสิ่งนี้ไว้ตลอดเลยงั้นเหรอ
I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit.
วิชา พิฆาตมาร
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this.
สวรรค์ ลงทัน
Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch.
เอ๋เจ้าหมอ นี่ใช่รุ่นพี่จางที่ฉันรู้จัก
That's the consequence, I got this, I will not quit.
จริงๆ หรือเปล่า
Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm
ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
on to my prime, just quit my 9 to 5,
แง่คุณพ่อหายกลายเป็นผีแล้ว
they watching, 'cause it's shocking, dropping all these top 10 songs, no stopping.
ฮะอะไรนะพ่อเป็นอะไร นะ
It's time to live my life, it's time to live, not die.
พลังงานชั่วร้าย ทั้งหมดถูก ทำลายสลายไปในพริบ
Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
ตา วิญญาณของ ฉันไม่มีที่ไปแล้วสิ งั้นก็ขอรับร่างของแกเลยก็แล้วกันนะไอ้จางอี้เฝิง ไอชึบ โถโถไม่คิดหรือไงกันว่าคนร้ายน่ะที่อยู่หลังผ้าม่านจะดิดเบ็ดง่ายขนาดนี้นะ บอกมาหน่อยสิว่าแกเป็นใครและใครเป็นคนส่งแกมาฆ่าฉัน
I never give up. I got this.
Hey, that's pretty good.